สวัสดีจ้ะพี่น้องมาค่ะ กินข้าวกับ ส้มปลาแซลมอนเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ สาวสาเฮ็ดเองค่ะเดี๋ยวเสียงพ่อใหญ่เปิดกระป๋องกินข้าวพร้อมกันค่ะมื้อนี้สาวสามีเพื่อนกินข้าวแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นแรดีดค่ะมาค่ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆกับสาวสาเด้อค่ะ ลุยมือเหมือนเดิมจ้ะ สาวสาทำเอง เดี๋ยว ผ่านพี่น้องเดี๋ยวสาวสาสิทำวิธีเบิ่งเด้อค่ะ อืม อืม อร่อย หอมทอดต้มค่ะพี่น้อง แซ่บจริงๆจ้ะ กล้องก็เศร้าพี่น้อง ต้องอยากม่วนนะคะ อืม กินมันง่ายเลยค่ะพี่น้องค่ะ อืม พ่อใหญ่มันกินอาหารฝรั่งจ้ะ นั่งคนละโต๊ะค่ะ มันมัน อื้อหือ หนัง แซ่บค่ะ
อื้อหือ กรอบดีขนาดพี่น้องเอ้ย ตักเข้ามาหน่อยแล้วพี่น้อง กินง่ายเลยค่ะ ทอดหอม ทอดพริกค่ะ ไม่อยากเปรี้ยวร้ายกับไว้สองมือค่ะ ไว้มือ <coughs> สองมือก็กินได้แล้วค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง
สาวสาก็เฮ็ดบ่อยอยู่ค่ะ มีวิธีทำอยู่
บ่แม่นเทื่อแรกเด้อค่ะเว้าผิด เดี๋ยวสิเฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งค่ะ
เปรี้ยวกำลังดีค่ะ
อืม อื้อหือพี่น้อง แซ่บ เช้าจัดค่ะวันนี้ อืมแซ่บ ว้าพี่น้องแซ่บหลาย ชิ้นใหญ่โพดค่ะกินบ่เบิดจ้ะ
มาละค่ะพี่น้องสาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะคุณ สิ่งง่ายจ้ะพี่น้อง เก็บ คืออยากค่ะคืออยากกินปลาส้มแต่ปลาแซลมอนนี่ เฮ็ดปลาส้มแซ่บเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวสาก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อฝากติดตามในเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า